เลาะสวนลำไยนะคะ อยู่บ้านโทหมู่ 8 ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษเรา อำเภอห้วยทับทันนะคะ ของดีอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อยู่บ้านโทค่ะ ลำไยเฮาปลูกแบบอินทรีย์มากเลยนะคะ เราบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังนะคะ
ครับ ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิการเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนลำไยครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวสิการก็มาเลาะสวนลำไยครับพี่น้อง เอามาเบิ่งในกันครับ วิธีการปลูกหรือการดูแลของเพิ่นเนาะ หน่วยดกอีหลีครับพี่น้อง
ดก ครับผม ค่ะ ธรรมชาติ
อินทรีย์มากเนาะ <laughs> โอ้ งามหลาย งามหลาย ดกแฮง ผมเองบ่าวสิการก็บ่ค่อยคล่องคือหมู่ดอกพี่น้อง แต่ก็อยากเฮ็ดคลิป <laughs> ดกหลาย วิธีการดูแลเฮาดูแลแบบใดครับ จึงดกแฮงครับ
ก็บ่ได้ดูแลหยังหลายเด้อค่ะ เพราะว่าตอนเฮาเฮ็ดให้เพิ่นมีลูก เฮาก็มีปุ๋ยใส่ให้เขามีลูก แล้วเฮาก็ปล่อยเขาไว้เลยธรรมชาติจังซี้เลยค่ะ เฮาก็ทาแต่เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยมาใส่รอบๆต้นเขาค่ะ
บ่
ค่ะ
เออ ดูแลง่ายๆเนาะแต่ว่ามันหน่วยดกแฮงเนาะ
ง่ายๆ บ้านๆเฮาเนาะ เพราะว่าสิใส่ปุ๋ยหลายก็บ่ได้ ผลผลิตต้นทุนมันสูง มันก็สิบ่คุ้มค่าเนาะ เพราะว่าของเรานี่เราเน้นขายราคากันเองแถวบ้านเนาะค่ะใช่
ราคา ตัวนี้ขายราคาจักบาท
อยู่ที่โลละ 35 บาท
โล 35 บาทเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายกันเองครับพี่น้องกิโลละ
ค่ะ
35 บาทแล้วว่า
ค่ะ
หน่วยดกอีหลี หน่วยใหญ่นำครับพี่น้อง
ค่ะ
เปลือกบาง
เปลือกบางเนื้อเยอะด้วยนะคะ
เนื้อเยอะ เปลือกบางครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ เปลือกบางเนื้อเยอะด้วยนะคะ ลำไยที่สวนเรา
เออ แกะเพิ่นเบิ่งแหน่
มองไม่เห็นเม็ดเลย
เนี่ยมาเห็นเม็ดกัน เนื้อหนาครับ
ใช่ค่ะ เนื้อหนามาก
เนื้อหนาแฮงครับพี่น้อง เปลือกบาง
ใช่ค่ะ
ผมซีมแล้วมันกรอบดีหวานครับพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาเลาะสวนลำไยครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ครับผม อยู่บ้านโทหมู่ 8 เด้อจ้า
บ้านโทหมู่ 8 เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อจังใดเนาะ ให้บอกเบอร์เพิ่นแหน่
คันสนใจก็อยากชิมฮอดสวนก็มาที่สวนได้นะคะ อยู่บ้านโทหมู่ 8 ตำบลเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ หรือไม่ก็โทรมาที่ 0849586030 เจ้าของสวนค่ะ จารุวรรณ ศรียันต์ค่ะ
ครับพี่น้องเพิ่นก็บอกเบอร์โทรแล้วก็มาเลาะมาชิมได้ครับพี่น้อง ขายราคาก็บ่แพงเนาะ
ลำไย ลำไยสวย คนสวนสวย
เออ ขายราคาบ่แพงปานใดครับพี่น้อง
พูดเองเออเอง
<laughs> ตอนนี้ก็พาเลาะสวนลำไยเนาะพี่น้อง บางหนึ่งก็ได้ถามเจ้าของสวน เพิ่นก็บอกเบอร์โทรเพิ่นเรียบร้อย เฮาอยากมาก็โทรมาหาเพิ่นได้ครับ หรือมาซื้อก็ได้ครับพี่น้อง ราคาก็บอกเรียบร้อยเนาะ อ่ะ ครับพี่น้องเฮา ดกแฮงครับ ปาน ดกอีหลี ดกอีหลอ พี่น้องเอ้ย ลำไยครับพี่น้อง เบอร์โทรเพิ่นให้แล้วเด้อบางหนึ่งพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็พามาเลาะเบิ่งสวนลำไยมื้อนี้ เว้าบ่ค่อยคล่องครับ <laughs> มื้อนี้ลิ้นมันพันกัน
แต่เขาล้มหมดนี่ปีนี้นี่ค่ะ ล้มไปสี่ห้าต้นเลยค่ะ
ดกแฮงครับพี่น้อง จนได้ค้ำไว้เลย
ค่ะ พายุมานี่คือ
วิธีการปลูกก็แบบอินทรีย์ครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยคอกเฮาดูแลแบบง่ายๆ โอ้ ดกแฮง
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6-7 ตอนค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ทนนะคะเนี่ย อันนี้ลำไยเนื้อ แต่ว่าเราปลูกแบบว่าเราไม่ได้ฉีดยาฉีดสารอะไร ลำไยของเราก็เลยแบบ ลูกเขาจะไม่เสมอกันเนาะ
ไม่สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเวลาหนูไปขายหนูก็จะตัดทิ้งหมดลูกเล็กๆ ค่ะ จะไม่เก็บไว้ หนูก็จะเอาแต่ลูกใหญ่ไปขายอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นนี้ก็ถือว่าเก็บได้แล้วแม่นบ่นี่
อันนี้ยังค่ะ ลูกยังไม่โต ก็จะคัด ก็จะเลือกเอาลูกที่เขาโต ช่วงหนึ่งคือประมาณช่วงเมษา มีนาเมษา ใช่ค่ะ
ช่วงใดที่เฮาต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ
ก็
ช่วงออกดอกออกหน่วย
ออกดอกออกหน่วย
ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ต้องดูแล เพราะว่าย้านแมลงย้านหยังเขามากินดอกจังซี่ค่ะ เฮาต้อง แม่น
ครับผม
ค่ะ
มีแต่เบิ่น 50 ต้นครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผลผลิตก็ออก 50 ต้นคือกันเนาะ
ผลผลิตออกค่ะ เกือบ 50 ต้นเลย
เดี๋ยวพาเจ้าของสวนพาชมเลยครับผม
ค่ะ
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเลาะสวนลำไยครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยให้เพิ่นเก็บให้เนาะ เดี๋ยวสัก 3 กิโลครับพี่น้องเนาะ พอได้ไปกิน เพิ่นกำลังเก็บให้ครับ วิธีการเก็บของเพิ่นเนาะ ครับ ขึ้นบันไดแล้วก็หักงาเลยครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ ลำไยครับพี่น้อง อ่ะ ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเที่ยวสวนลำไยเนาะพี่น้อง ก็สิซื้อลำไยเพิ่นไปกินแหน่จัก 3 กิโลครับพี่น้องของบ่าวเชียงคานเนาะ ก็อยู่บ้านโทเนาะพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลครับพี่น้องครับ สนใจก็เบอร์โทรเพิ่นให้ไว้ทางหน้าคลิปเนาะ ติดต่อได้ครับพี่น้อง ราคาก็บ่แพง หรือสิมาซื้ออยู่สวนก็ได้ครับพี่น้อง ขายกันเองแล้วว่าขายแบบบ่แพงปานใดเนาะ เฮาก็มาซื้อกันได้ครับพี่น้อง ของบ่าวเชียงคานเนาะ เพิ่นก็เก็บสดๆให้เลยครับพี่น้อง เก็บสดๆให้เลย เฮามาซื้อปุ๊บเพิ่นเก็บให้เลยครับพี่น้อง แต่ว่าดกอีหลีครับ ก็อยู่ราวๆ 50 กว่าต้นเนาะ หน่วยทุกต้นครับพี่น้อง ดกทุกต้นเลย ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเก็บให้ผมเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมครับผม ผมเองขอสวัสดีครับผม